สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมก็ ช่องนี้ก็เพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่นะครับผมอ่า เป็นช่องที่ชื่อว่า เฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ตอไม้นะครับผมครับ ก็แนะนำนิดนึงนะครับผม ครับช่องนี้เปิดขึ้นมาเนื่องจากว่าผม มีความชอบส่วนตัวเรื่อง การทำเฟอร์นิเจอร์ จากรากไม้และตอไม้นะครับผมครับ ครับ <coughs> ที่เห็นอยู่นี้นะครับผมเป็นเป็นรากไม้นะครับผม รากไม้ตอไม้นะครับ ก็โดยมากผมจะเน้นอยู่สองไม้นะครับผมครับ ก็คือไม้หลุมพอนะครับ กับไม้ตำเสานะครับ หรือว่าไม้กันเกลานะครับผม ครับแล้วแต่ว่าพื้นที่เรียกนะครับผม สำหรับภาคใต้น่าจะเรียกว่าตำเสานะครับผม ครับซึ่งชื่อจริงๆแล้วนะครับ ถ้าทางภาคกลางหรือว่าภาคเหนือนะครับ ผมเคยถามเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าน่าจะเป็นชื่อ กันเกลานะครับผมครับเพราะว่า มันมีหลายชื่อเรียกนะครับ แต่ว่าก็คือคุณลักษณะของไม้นะครับ เหมือนเหมือนกันนะครับผมครับ <coughs> ครับที่นี่คือ แหล่งที่ผม วาง ไม้วางรากไม้หรือว่าเป็นพื้นที่ที่ที่ผม กำลังพัฒนาปรับปรุงขึ้นนะครับผม ให้เป็นพื้นที่สำหรับ ทำเฟอร์นิเจอร์ทำรากไม้ทำตอไม้นะครับผม ครับ ครับลองดูรอบๆนะครับผม ก็อธิบายก่อนนะครับว่าตอไม้พวกนี้นะครับ ผม ซื้อมาครับหาซื้อมาจาก บริเวณ รอบๆหมู่บ้านผมนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เริ่มหายากแล้วครับผมตอนแรกเนี่ยครับหาง่ายเพราะว่า คนในพื้นที่นะครับจะไม่เห็นความสำคัญของตอไม้นี้เลยนะครับ เขาก็จะเผาทิ้งไปบ้างขุดทิ้ง พาไปทำไม้ฟืนบ้างอะไรบ้างครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมเห็นความสำคัญของ ตอไม้รากไม้นะครับ ผมก็เลยกว้านซื้อนะครับ พอกว้านซื้อเยอะๆเข้านะครับ คนในพื้นที่ก็จะรู้ว่าอ๋อผมพาไปทำประโยชน์ได้แล้วก็ ก็จะ ปรับราคาให้สูงขึ้นนะครับ ผมก็เริ่มมีค่ามีมูลค่าในในในชิ้นส่วนในชิ้นไม้นั้นนะครับผมครับ ครับสังเกตนะครับว่าผมซื้อไว้ค่อนข้างจะหลายตอนะครับ แต่ว่าก็ยังมีมาเรื่อยๆนะครับผม ก็มีบ้างก็ซื้อมีก็ซื้อนะครับผมไม่มีก็ หาซื้อ ตอนนี้รู้สึกว่า จะอยู่ไกลจากพื้นที่ที่ผมทำงานแล้วครับ เพราะว่ามันมัน มันเริ่มหาซื้อยากเลยครับ ครับ นี่คือมด อ่า เขาแทะ ไม้นะครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะ อ่า กินเนื้อไม้ได้นะครับผม ครับ ก็คือแทะได้ก็แทะ แทะได้เฉพาะเปลือกเท่านั้นนะครับ เนื้อไม้ก็ยังแข็งแรงคงทนทานอยู่เหมือนเดิมครับผม นี่คือรากไม้ตำเสาหมดเลยนะครับผม ซึ่งบางชิ้นก็ไม่ค่อยสมบูรณ์แล้ว เพราะว่าผมได้ตัดแล้วก็ พาไปทำชิ้นงานแล้วหลายชิ้นนะครับผม จริงๆผมเริ่มทำชิ้นงานจากรากไม้นี่ครับ ประมาณน่าจะประมาณห้าปีได้แล้วครับผม ครับ แล้วก็หลังตอนหลังก็เลย รู้สึกว่า มันเป็นความนิยม มันมีความนิยมครับ ก็เลย เริ่มเก็บสะสมนะครับ ท่านใดมีก็ โดยมากจะเอามาขายผม ผมก็จะเริ่มซื้อไว้ครับ ซื้อไว้ซื้อไว้แล้วก็ไม่มีที่วางครับ เต็มไปหมด ตอนหลังก็เลยถมที่แล้วก็ เอารากไม้ ตอไม้นี่มาวางไว้นะครับ ก็คือที่นี่นี่เองครับผม ครับ ครับ หลายคนสงสัยว่าแล้วผมเก็บที่ไหนทำไมมันเยอะจังครับ คือที่นี่เลยครับผม ที่นี่ก็คือ บ้านควนสตอครับผม ครับ ดูตอนนี้ครับ ใหญ่มากครับผม ตอนนี้นี่รู้สึกว่าผมไปซื้อมาจาก อ่า ที่บ้านเนินนิมิตนะครับผม แต่นี่ผมทำชิ้นส่วนไปแล้วครับ ทำชิ้นงานไปแล้วครับ นี่ก็เป็นพวกไม้เสานะครับ ครับ กะว่าจะไว้ทำเป็นขนำนะครับผม ก็ แต่ละ แต่ละต้นนะครับผม ก็จะมีประวัติของเขานะครับ แล้วก็มีความคงทนเหนียวแน่นมากครับผม ปลวกไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับผม ปลวกไม่กินเลยครับ แล้วก็ มดอะไรต่างๆก็ไม่กินเลยครับผม ทำอะไรมันไม่ได้เลยครับ มันก็ยังคงอยู่สภาพนี้มานานครับ ครับ ดูกว้างๆนะครับ ที่วางเสาอยู่นี้นะครับ คือผมกำลังจะ ก่อสร้างทำเป็นเรือนโรงไม้นะครับผม เพื่อไว้สำหรับทำงานนะครับ ไว้ทำเฟอร์นิเจอร์ล้วนๆเลยครับ พยายามหาที่ที่มันไกลจากหมู่บ้านคนนะครับ เพราะว่าการทำเฟอร์นิเจอร์นี้บางทีกัดบ้างอะไรบ้าง มันก็จะมี ขี้ฝุ่นบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ พยายามหลีกเลี่ยงแหล่งชุมชนนะครับ อันนี้ก็คือตอไม้ตำเสาเหมือนกันครับผม นี่ครับ นี่ก็หนึ่งชิ้นนะครับ นี่ก็ชิ้นอีกชิ้นครับผม นี่ก็มันเป็นไม้เสานะครับ สามารถเอาไปทำเสาได้ลูกนั่งได้นะครับผมทำได้หลายอย่างครับ นี่ก็ ผมก็มาปลูกต้นไม้บ้างอะไรบ้างครับ ตั้งโชว์ให้มันสวยงามครับ มันก็ตั้งอยู่อย่างนี้ครับ ปลวกอะไรก็กินไม่ได้ครับ คือคุณลักษณะพิเศษของไม้ตำเสานะครับ อ่า อธิบายให้ฟังว่าทำไมผมถึงใช้ไม้ตำเสาไม้กันเกลาครับ เพราะมันมีคุณสมบัติพิเศษอยู่ อ่า สองอย่างครับที่ผมชอบนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูนะครับ คือไม้ตำเสาเนี่ยครับ หรือไม้กันเกลาเนี่ย มันมีคุณสมบัติพิเศษอยู่หนึ่งอย่างครับ ที่ที่ผมชอบมันเข้ามากก็คือว่า มันสดเสมอครับผม คำว่าสดเสมอหมายถึงว่า แม้ขนาดว่าต้นตายไปแล้วนะครับ ก็คือเราตัดต้นไปแล้วแล้วก็เหลือแต่รากนะครับ ถ้าเราเอามีดมาฟันดูนะครับ ด้านในครับ ด้านในของไม้นะครับ ตรงที่มัน เป็นเนื้อไม้จริงๆนะครับ ไม่ใช่ที่มันเป็นเริ่มเปื่อยแล้ว มันยังสดอยู่นะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมผมจะฟันให้ดู อันนี้คือตอไม้ตำเสานะครับ นี่ครับ ก็คือถูกตัดมาทิ้งมานานแล้วครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่ปีเหมือนกันครับ อันนี้ครับ ด้านในของตอไม้จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ สังเกตไหมครับ มันยังขาวอยู่เลยครับผม ขาวอยู่เลยก็คือหมายถึงว่ามันยังสดอยู่เลยนั่นเองนะครับผม ครับ นี่ครับสังเกตไหมครับ เนื้อไม้ยังสดอยู่เลยครับด้านในนี่ครับ นี่คือเนื้อไม้ตำเสานะครับ ก็คือมันยังสดเสมอ หมายถึงว่ายังสดอยู่เลยครับผม ครับ เดี๋ยวผมลองฟันตรงอื่นดูให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ว่ามันยังขาวอยู่เลยครับผม นั่นหมายถึงว่ามันยังสดอยู่เลยครับผม ครับ ตรงไหนที่ใกล้โคนมากๆนะครับ มันยังเป็นน้ำอยู่เลยครับ ว่าอย่างนั้นก็ได้ครับผม ครับ ก็คือยังสดมากครับผม ครับสำหรับตอนนี้นะครับ ตอนนี้จะดูใหญ่หน่อยครับ จริงๆตอนนี้ไม่ใช่ตอตำเสาหรอกครับ มันเป็นตอเทพทาโรหรือว่าไม้จวงครับ บ้านบ้าน ทางถิ่นภาคใต้เรียกว่าไม้จวงครับผม แต่ภาคกลางน่าจะเรียกว่าเทพทาโรนะครับ ตอไม้นี้มีคุณสมบัติพิเศษก็คือว่าปลวกไม่กินเหมือนกันครับผม แต่ว่ามันไม่สดแล้วนะครับ มันไม่ไม่เหมือนกับไม้ตำเสาที่มันสดเสมอครับ ตอนนี้ไม่สด แต่ว่าคุณสมบัติพิเศษของมันก็คือมันเป็นไม้มงคล มันเป็นไม้หอมครับ ผมก็เลย เก็บไว้นะครับผม ซื้อไว้นะครับ ขนาดใหญ่โตมากครับผม ครับนี่ คือถ้าเราไปยืนบริเวณใกล้ๆตรงนี้ครับ แถวๆนี้ครับ จะมันจะมีกลิ่นหอมนะครับผม หอมมาจากเนื้อไม้ครับผม ครับหอมมากครับ นี่ผมก็เลยซื้อไว้ผมชอบมากครับตอนนี้ มันมีเสน่ห์ครับมันหอมแบบ หอมแบบเลื่อนๆนะครับนี่ครับ ดูต่อครับ ดูไม้เนื้อไม้นะครับ คือเผาไฟไม่กินเหมือนกันครับผม เทพตาโรนี่ครับ มันฝังอยู่ในดินน่าจะประมาณสิบกว่าปีครับผมไปรื้อมาแล้วก็เอามาตั้งไว้ที่กองไม้นะครับผมครับ แต่ว่าตำเสาก็เหมือนกันครับอันเราก็คือเผาไฟไม่กินเหมือนกัน เพราะว่ามันยังสดอยู่ครับด้านในนี่ครับหอมมากครับผมชอบอยู่แถวนี้ เพราะว่ามันได้กลิ่นความหอมของเนื้อไม้กันเกลาครับครับ นี่คือด้านในครับสังเกตไหมครับ มันก็เริ่มผุเปื่อยไปตามอายุกาลเวลาครับผม แต่ว่าไม้ก็ยังแข็งอยู่ครับ ครับนี่คือรวมๆนะครับผม เอ่อก็วันนี้ก็มาทำความรู้จักกันก่อนนะครับผม ครับ ผมก็ ผมชื่อปูนะครับผมปูนะครับ ชื่อจริงๆก็คือสัมพันธ์กลิ่นทองนะครับผมแล้วก็ เฟซบุ๊กผมนะครับก็คือเด็กสองพระนาสีทองนะครับผมครับ ที่ผมตั้งชื่อเด็กสองพระนาสีทอง เพราะว่าผมก็นิยมเช่าหาเล่นหาพระเครื่องเหมือนกันครับผมแล้วก็นาสีทองก็คือเป็นหมู่บ้านของผมนั่นเองครับผมหมู่บ้านชุมชนบ้านนาสีทองนะครับผมครับครับก็เลยตั้งชื่อว่าเด็กสองพระนาสีทองนะครับผมครับก็อาชีพหลักๆผมนะครับ ผมมีอาชีพประจำก็คือผมเป็นเจ้าหน้าที่งานระบบอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับแถวๆหมู่บ้านนี่แหละครับ แล้วก็อาชีพสองสำรองผมมีสองอาชีพนะครับผม ก็คือ <coughs> อ่าสองพระก็คือรับซื้อรับหารับเช่าหาพระเครื่องนะครับผม <coughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งครับผมอีกอ่าอีกสองอันก็คือว่าผมรับซื้อแล้วก็รับซ่อมมอเตอร์ไซค์เก่านะครับผมรับซื้อมอเตอร์ไซค์เก่ามือหนึ่งมือสองครับเน้นจำเป็นมือสองก็คือเพจที่ผมอ่าช่องที่ผมตั้งเป็น คิงทองมอเตอร์ไซเคิลคลาสสิกนั่นก็คืออันอันอ่าเป็นงานที่ผมชอบนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือเฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ตอไม้นี่แหละครับ ครับก็ประมาณนั้นนะครับ ท่านใดสนใจชิ้นชิ้นไหนหรือว่าต้องการไม้ไปทำอะไร หรือว่าต้องการเฟอร์นิเจอร์รากไม้ตอไม้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมครับเดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำเป็นชิ้นงานแหละเดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวให้ดูนะครับผมว่าชิ้นงานไม้พวกนี้นะครับ เราเอาไปทำชิ้นงานได้ยังไงครับผม แล้วก็มันจะเริ่มตรงไหนยังไงครับผม เพราะว่ามันเป็นรากไม้ตอไม้ครับ ครับนี่นะครับ คือไม้ทุกชิ้นนะครับ มันจะมีคุณลักษณะพิเศษของมันนะครับ อ่ามันเรียกว่าชิ้นงานที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะไม่ไม่เหมือนกับไอ มันจะไม่เหมือนกันเลยครับผม เรียกว่าชิ้นเดียวในโลกประมาณนั้นนะครับ ก็ มีอยู่ชิ้นเดียวครับ ชิ้นเดียวเท่านั้น แล้วก็ ลักษณะของมันก็จะเป็น คุณสมบัติเฉพาะตัวของมันนะครับ มันจะเป็นของมันอย่างเดียวเลยครับผม ไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบได้นะครับ ความคงทนทนทานก็เหนียวแน่นมากครับผม ห้าปีสิบปีถ้าเกิดว่า ไม่ไปเผาไม่ไปทำอะไรมัน มันก็จะอยู่เหมือนเดิมครับ ครับ อย่างตอนนี้นะครับผมถามประวัติมาเจ้าของเพราะว่า เจ้าของณตอนนี้นะครับ ก็ประมาณหกสิบกว่าแล้วเกือบเจ็ดสิบนะครับ ก็บอกว่าคุณพ่อเขาเนี่ยครับไปซื้อสวนแล้วก็ ก่อนซื้อเนี่ยมันก็มีต้น เทพทาโรอยู่แล้วครับ ตอนนี้คุณพ่อเขาเสียไปแล้วนะครับ คุณพ่ออายุประมาณแปดสิบห้าปีครับ เสียไปแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ครับ จนมาถึงรุ่นเขาเนี่ยครับ เขาก็ได้เลื่อยเลื่อยไม้แล้วก็ เอามาแปรรูปทำบ้านนะครับผม ก็ตอนนี้ น่าจะประมาณบ้านเขาที่ที่ทำเสร็จมานะครับ ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับผม ตอนนี้รวมๆแล้วผมว่าน่าจะเกือบร้อยปีนะครับ ครับ ยังสวยงามคงทนอยู่เลยครับผม อยู่รอบๆนะครับ นี่ครับ เทพทาโรหรือจ้วงนะครับผม <coughs> ครับใหญ่โตครับ เรียกว่าสามคนยกยังไม่ไหวครับผมหนักมากครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามช่องผมแล้วก็ คอมเมนต์มาบ้างถามกันมาบ้างอะไรบ้างครับ มันเป็น หรือว่าสงสัยสอบถามชิ้นไหนยังไงก็ สอบถามกันเข้ามาได้ครับผม Facebook ตามที่แจ้งไว้แล้วก็ เบอร์มือถือเดี๋ยวผมก็จะใส่ไว้ด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับเช้านี้ก็ขอบคุณมากขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ